สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทีมอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ได้เดินทางมาที่ ซอยกินเขตนะครับ2/32นะครับ วันนี้เราเดินทางมามอบสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ในวันนี้นะฮะน้ำก็จะเป็นน้ำตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างเสียเน่าแล้วนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เข้ามาได้ยากเพราะว่าเป็น สถานที่ก่อสร้างนะครับ เราก็ได้สำรวจเมื่อวานนะฮะได้ผ่านการสำรวจเมื่อวานก็ได้เข้ามาแล้วก็มาพบกับพี่น้องที่ยังไม่ได้รับสิ่งของนะฮะเราก็เดินทางมามอบในวันนี้ครับผม
เกิดเป็นลูกผู้ชาย น้ำใจต้องมาที่หนึ่ง ใจสองใจส่งถึง ร่วมทางร่วมเป็นร่วมตาย ต่างคนต่างมีที่มา แค่เรามองตาเข้าใจ เขียนคำสองคำว่าเพื่อนตาย เอาไว้ในใจสองคน เฮาคือเสี่ยว เฮาเป็นเสี่ยว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก เฮาเป็นเสี่ยว จะเจ็บจะจน เฮาจะเดินชน ไม่ทอดทิ้งกัน สังกัดศาสนา ภาษาหรือเชื้อชาติใด หากว่าใจสองใจ มันคงในความผูกพัน ท่องคำสาบานเอาไว้ แม้ตายน้ำใจคงมัน เขียนคำสองคำว่าเสี่ยวกัน เอาไว้ในใจสองคน เฮาคือเสี่ยว เฮาเป็นเสี่ยว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก เฮาเป็นเสี่ยว จะเจ็บจะจ จน เขาจะเดินชน ไม่ทอดทิ้งกัน จะเป็นคนเชื้อชาติไหนศาสนาไหนถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนหากเรามีความจริงใจให้กันเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมครับพี่น้องเฮาเป็นเสี่ยวกันแม่นบ่ครับ จะกินข้าวเหนียวส้มตำปลาแดกกินข้าวยำจังน้ำบูดูกินข้าวซอยสดเลือดลาบลูน้ำพริกปลาทูก็เสี่ยวกันเสี่ยวกัน ทุกผู้ทุกคน เขาคือเสี่ยว เขาเป็นเสี่ยว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก เขาเป็นเสี่ยว จากเจ็บจะจน เขาจะเดินชน บ่ทอดทิ้งกัน บ่ฮือทิ้งกัน เหล่าไม้ทิ้งกัน ไม่ทอดทิ้งกัน
I love you my friend.
ต่างคนต่างมีที่มา แค่เรามองตาเข้าใจ เขียนคำสองคำว่าเพื่อนตาย เอาไว้ในใจสองคน เขาคือเสี่ยว เขาเป็นเสี่ยว คำคำเดียว ความหมายเปี่ยมโลก